สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังความน่าเบื่อของบริษัทประกันภัยรายหนึ่ง คือคืออย่างนี้ เรื่องของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าครับ ผมยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะเพราะยังไม่เห็น พอดีรับสายจาก ทีมงานบอกว่าบริษัทประกันภัยบริษัทกลางเนี่ย มาสู้คดี ผมก็ถามว่าสู้เรื่องอะไร บอกว่าคนขับรถเนี่ยยอมรับผิดหมดทุกอย่าง แต่บริษัทประกันภัยบอกว่าต้องผิดทั้งคู่ เขาก็ร้องเรียนตำรวจนะเขาร้องเรียนตำรวจผมก็ถามว่ามันมีตรงไหนในเงื่อนไขกรมธรรม์ให้บริษัทประกันภัยร้องเรียนตำรวจและโต้แย้งผลคดี มาเลยครับ ข้อ สิบจุดหนึ่ง ข้อ สิบจุดสอง อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นให้ดู นะ คือไอ้พวกไอ้ข้อสิบเนี่ยเงื่อนไขของสัญญาประกันภัยเนี่ยเขาบอกว่า ในกรณีที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยไปทำสัญญาหรือทำบันทึกข้อตกลงเนี่ยทำให้บริษัทเสียสิทธิ์ในการเรียกร้องเนี่ย นะบริษัทมีสิทธิ์เข้าต่อสู้คดีได้ มันเป็นเรื่องทางแพ่ง เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าบริษัทกลาง คือคือคือไอ้เรื่องแบบเนี้ย แล้วไปไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่คุมธุรกิจประกันภัย ผมถามว่า เออ เจ้าหน้าที่ประกันภัย เจ้าหน้าที่คปภ.เขาบอกว่า มันเป็นรายละเอียดเกี่ยวข้อเท็จจริง ก็อะไรก็ข้อเท็จจริงบริษัทสร้างขึ้นมาใหม่อะครับ แล้วประชาชนคืออะไรอะครับ แล้วทำยังไงเขาบอกให้ไปฟ้อง พอไปฟ้องประกันภัยก็จะไปบอกคปภ.ว่า ฟ้องคดีแล้ว ไม่คุย กลายเป็นฟ้องคดีผิดก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่